สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้ Siam Channel จะมาตามหาธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาทแบบที่ สิบเจ็ด นะครับของในหลวงรัชกาลที่ สิบ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครมีรุ่นนี้นะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับว่าแบบไหนที่เราตามหานะครับถ้าใครพบเจอก็ยินดีที่จะประเมินราคาให้สูงถึง สองพัน บาทนะครับก่อนที่จะฟังข้อมูลดีๆจากทางช่องนะครับขอบอกช่องทางติดต่อก่อนครับนี่คือช่องทางติดต่อนะครับมี ไลน์ ไอ ดี ด้วยกันทั้งหมดนั้นสาม ไลน์ ไอ ดี นะครับถ้าเกิดว่าท่านนะครับต้องการติดต่อเรานะครับก็สามารถนะครับแอด ไลน์ ไอ ดี มาได้นะครับในส่วนของ เอฟ ซี ที่กดติดตามช่องและก็แชร์คลิปให้เรานะครับติดต่อได้ที่สยาม เอฟ ซี นะครับคือ ไลน์ ด้านบนนะครับส่วน ไลน์ ด้านล่างนั้นนะฮะเป็น ไลน์ แอดตอบกลับอัตโนมัติเกิดของท่านไม่ตรงสเปคที่เราตามหาใครขออนุญาตไม่ได้ตอบกลับเนื่องจากมีสมาชิกนั้นติดต่อเข้ามาจำนวนมากครับเรามาฟังการวิเคราะห์จาก Siam Channel ว่าธนบัตรแบบไหนที่รับซื้อและก็แบบไหนที่น่าสะสมครับมาฟังกันครับ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับ เรามาดูนะครับข้อมูลของธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาทของในหลวงรัชกาลที่ สิบ นะครับเพื่อนๆครับนะฮะเป็นธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบที่ สิบเจ็ด นะครับเราจะมาพูดถึงกันในเรื่องของนะครับธนบัตรที่น่าเก็บสะสมนะครับแล้วก็ธนบัตรที่เราตามหาถ้าใครพบเจอก็ยินดีที่จะรับซื้อในราคาสูงถึง สองพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็แนะนำนะฮะเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านนะครับฟังคำบรรยายให้ดีๆนะครับแบบไหนที่เราแนะนำนะครับให้ท่านเก็บแล้วก็แบบไหนที่เราตามหาครับเรามาดูข้อมูลของธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาทนะครับรุ่นนี้แบบที่ สิบเจ็ด นะครับด้านหน้านั้นจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ แบบนี้นะครับแล้วก็มีหมวดตัวเลขสีแดงด้านบนแล้วก็ด้านข้างขวามือนะครับพร้อมกับลายเซ็นนะฮะทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและก็ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยครับทุกท่านครับโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่อย่าสับสนนะครับถ้าเกิดว่าหมวดตัวเลขเป็นคอควายด้านบนนะครับด้านข้างเป็นภาษาอังกฤษนั้นถือว่าปกตินะครับธนบัตรรุ่นนี้ด้านหลังเป็นแบบไหนดูกันครับ ธนบัตรรุ่นนี้นะครับด้านหลังจะเป็นนะครับพระมหากษัตริย์สองพระองค์นะครับเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ไทยแบบนี้นะครับ มีคำว่า ยี่สิบ บาทบอกท่านแบบนี้ครับวันนี้ที่จะพูดถึงกันก็คือลายเซ็นนี่แหละครับลายเซ็นที่เป็นกระแสแรงนะครับเนื่องจากว่านี่ครับมีนะครับทั้งสื่อต่างๆครูบาอาจารย์ปรมาจารย์ต่างๆก็มีการพูดคุยกันนะครับโดยเฉพาะนักสะสมนะครับมีการพูดคุยกันในกลุ่มนะครับในเรื่องของลายเซ็นนะครับเรามาดูกันครับลายเซ็นของธนบัตรรุ่นนี้มีกี่แบบนะครับลายเซ็นนั้นมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับแบบไหนหายากแบบไหนหาง่ายนะครับฟังให้ดีนะครับในเรื่องของลายเซ็นนะครับที่เราพบเจอกันนะครับบางลายเซ็นจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือลายเซ็นของคุณนะฮะอดิศักดิ์นะครับตันติวรวงศ์นะครับเป็นลายเซ็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นของคุณวิระไทยสันติประภพนะครับเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย แบบนี้จะหาง่ายนะครับแล้วก็พบเจอได้ได้เยอะนะครับส่วนลายเซ็นที่ผมจะพูดถึงก็คือลายเซ็นของคนคนนี้ครับ นะครับลายเซ็นที่พูดถึงก็คือของคุณ ปรีดี ดาวฉายนะครับแบบนี้นะครับแต่ว่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยังเป็นของคุณวิรัตไทยสันติประภพอยู่นะครับลายเซ็นเนี้ยนะครับเขาว่ากันว่านะครับเป็นลายเซ็นที่ตอนผลิตนั้นนะครับค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการเอาออกมาใช้นะครับประมาณนะฮะหกเดือนถึงได้ใช้และเห็นกันนะครับแต่ว่านะครับก็นะครับมีการยืนยันนะฮะว่ามีการนะครับปล่อยออกมาจำนวนมากครับไม่ใช่น้อยๆนะฮะของคุณปรีดีดาวฉายนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่านะครับมีการนำออกมาใช้เอาออกมาแจกจ่ายประชาชนนั้นใช้ระยะเวลานานจึงทำให้บางครั้งก็พบเจอได้ยากนั่นเองครับแต่ถามว่าระหว่างนะครับลายเซ็นของคุณนะครับ อดิศักดิ์ตันติวรวงศ์กับคุณปรีดีดาวฉายนั้นอันไหนหายากกว่าก็เชื่อว่าจะเป็นของคุณปรีดีดาวฉายครับแต่วันนี้นะครับเพื่อนๆครับเราจะมาพูดถึงธนบัตรใบใบนี้นะครับที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเก็บนะครับในเรื่องของการหายากในเรื่องของลายเซ็นแล้วนะครับแล้วก็นะครับเราจะมาพูดถึงทำไมใบนี้ผมถึงจะให้กับเพื่อนๆนะครับให้ความรู้เพื่อนๆเก็บสะสมกัน นะฮะผมต้องบอกไว้เลยว่าธนบัตรที่มีราคาเนี่ยหลับแรกนะครับเรื่องของหมวดเนี่ย นะฮะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับในเรื่องของการหายากนะครับอันดับที่สองก็คือลายเซ็นนี่แหละฮะที่มีการเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนะครับท่านสังเกตดูดีๆนะครับธนบัตรรุ่นเดียวกันแต่ทำไมราคาต่างกันหลักร้อยกับหลักแสนมีเยอะแยะมากมายครับ นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับหมวดขึ้นอยู่กับตัวเลขครับแต่วันนี้นะครับเราจะแนะนำเพื่อนๆให้เก็บใบใบนี้ครับ เก็บก่อนนะครับนะฮะเราเชื่อว่าภายภาคหน้านั้นจะมีราคานะครับแล้วก็เราจะประกาศตามหานะครับใบนี้ด้วยนะครับที่เป็นนะครับสิ่งที่เราตามหานะครับถ้าเกิดว่าท่านพบเจอสิ่งที่เราจะพูดดังต่อไปนี้ประเมินราคา สองพัน บาทต่อใบนะครับมาดูข้อมูลของใบนี้ทำไมถึงจะให้เพื่อนๆเก็บสะสมแล้วทำไมถึงตามหาเพราะอะไรนะครับมาดูกันครับในส่วนของธนบัตรใบนี้ด้านหน้าจะมีนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่สิบเหมือนกันลายเซ็นเนี่ยนะครับขอเป็นลายเซ็นของคุณปรีดีดาวฉายครับแล้วก็ลายเซ็นนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็คือของคุณวิรัตไทยสันติประภพนี่แหละนะครับด้านหลังเป็นแบบไหนเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นนะครับพระมหากษัตริย์นะฮะสองพระองค์เหมือนกันนะครับเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านแบบที่สิบเจ็ดนะครับแน่นอนครับธนบัตรใบนี้ครับสิ่งที่เราจะแนะนำให้กับเพื่อนๆเก็บสะสมก่อนนะครับแล้วก็ฟังด้วยนะครับว่าผมตามหาแบบไหนนะครับใครพบเจอผมซื้อนะครับ สองพัน ต่อใบนะครับมาดูกันครับในส่วนของสิ่งที่ผมจะแนะนำกับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆครับถ้าใครพบเจอแบบนี้รีบเก็บเลยนะครับเก็บก่อนนะครับมีอนาคตนะครับท่านสังเกตดูที่หมวดตัวเลขครับ สังเกตดูนะครับหมวดตัวเลขเนี่ยถ้าใครเจอแบบนี้นะครับเก็บสะสมไว้ก่อนนะครับนะครับแล้วผมจะบอกว่าผมตามหาแบบไหนนะครับฟังให้ดีนะครับก่อนที่ส่งขายนะครับเดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ Code ให้นะครับในเรื่องของหมวดตัวเลขที่ผมพูดถึงใบนี้ก็คือสามคอควายแปดเจ็ดสี่ สองหกหนึ่งห้านะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น นะครับ สาม อี แปด เจ็ด สี่ สอง หก หนึ่ง ห้า ทำไมใบนี้ผมถึงเลือกให้กับเพื่อนๆนะครับเก็บสะสมนะครับผมต้องบอกเพื่อนๆว่าเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับท่านอยากเก็บก็ได้นะครับไม่เก็บก็ได้นะครับแต่ไม่แน่นะครับภายภาคหน้ามีอายุการใช้งานมากขึ้นนั้นถ้าหายากขึ้นนั้นนะฮะผมอาจจะเป็นผู้ประกาศรับซื้อของท่านเองนะครับมาดูครับในสิ่งที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนเก็บเพราะเหตุใดนะครับครูบาอาจารย์นะครับถ้าเกิดว่าท่านเห็นด้วยก็กดเก้าให้ผมหน่อยนะครับสิ่งที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้นะครับสิ่งที่น่าเก็บสะสมเพราะอะไรครับเพื่อนๆสังเกตดูที่หมวดตัวเลขนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับ ธนบัตรใบนี้ที่ผมทำไมให้เพื่อนๆเก็บนั้นนะครับเพราะความหมายของธนบัตรใบนี้นั้น มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับ นะครับยากอยู่นะครับที่ท่านจะเจอแบงค์แบบนี้ก็ลองหยิบมาดูได้ครับในมือของท่านในปึกที่อยู่ในมือของท่านนั้นอาจจะไม่มีสักใบเลยก็ได้ตัวเลขแบบนี้นะครับสังเกตดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับห้า หก เจ็ด แปดครับ นะครับลองดูครับลองเก็บสะสมได้ให้เป็นลายเซ็นของคุณปรีดีดาวฉายนะครับ เก็บสะสมได้ครับเก็บสะสมได้นะครับถ้าเจอแบบนี้นะครับที่เป็นตัวเลขเรียงกันอยู่ในหมวดเดียวกันแบบนี้เก็บสะสมได้ครับนะฮะเก็บสะสมไว้นะครับเพื่อนๆครับใครเชื่อก็นะครับไม่แน่ครับภายภาคหน้าผมอาจจะซื้อของท่านเองนะครับมาดูสิ่งที่เราจะตามหานะครับเพื่อนๆฟังให้ดีนะครับถ้าใครพบเจอนะครับในเมื่อนะครับมีหนึ่งนะครับมีมีหนึ่งมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดอยู่ในหมวดเดียวกันผมก็เชื่อว่าจะต้องมีใบแบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับถ้าใครพบเจอนะครับนับเลยนะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับผมประเมินราคาใบละ สองพัน บาทครับเป็นเลขเรียงนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับใครมีรุ่นนี้ในส่วนของลายเซ็นของคุณปรีดีดาวฉายนะครับนะฮะผ่านงานใช้แบบนี้นะครับเอาไป สองพัน ครับไม่ผ่านงานใช้มากกว่า สองพัน ครับเรามาคุยกันนะครับอย่าลืมนะครับใครพบเจอนะครับต้องมีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับหมวดตัวเลขจะข้ามกันไม่ได้ต้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแน่นอนครับในรุ่นนี้เลยต้องมีครับหมวดตัวเลขจะไม่มีการข้ามนะครับในส่วนของธนบัตรนะครับใครพบเจอนะครับหมวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับติดต่อมาได้ที่ ไอ ดี นี้ครับนี่คือ ไอ ดี นะฮะที่ติดต่อเรานะครับมีสามช่องทางด้วยกันสยาม เอฟ ซี ตอบสดสำหรับ เอฟ ซี ที่กดติดตามช่องและก็แชร์คลิปให้เรานะครับในส่วนของ ไลน์ แอดด้านล่างนะครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับเป็น ไลน์ แอดตอบกลับอัตโนมัติเกิดของท่านไม่ตรงสเปคที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราตามหาใครขออนุญาตอาจจะไม่ได้ตอบกลับนะครับเนื่องจากมีเพื่อนๆนั้นติดต่อเข้ามาจำนวนมากนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องลากันไปก่อนนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ